สบายดีปะลุง ยกขบวนไปทางไหนสบายดีป่ะ สบายดีสาวจอย
มีแต่ผู้สาวได้รถคันนั้นน่ะ พอสิเปลี่ยนกันขี่ในจักคันจักใด
<laughs> ขบวนนำหน้ากันลุง
เอาไปขี่นั่นไหนจักคันจักใด
เมืองเด้อ
วาย
<laughs> ว่า
สาวจอย สาวจอยเวลาเห็นผู้บ่าว ไอ้บ่อันผู้บ่าวยกแล้ว
อุ้ยบ้า
โอ้ย
ว่าซะ
ตกใจ รถไป
ยกขบวน เบิ่งข้างหลังบ่ลุงเอ้ย
เจ้าสิตก เจ้าเด้ รักคุณนำลายก็ลืม น่าจะแล้วจะลืม
คือว่าจะ หาก
ทำลายแนว
ที่จำจำได้นะแม่นวันเสาร์ <laughs>
แม่เก้า
แม่น
ราชเอ็ดโมงก็สิบเอ็ดโมงหาที่
ยังหกนาทีเที่ยงพอดี ยัง ตอนนี้ก็
พอโมงก็ต้องเจ้าว่าทางแล้ว
อ๋อ
เลยกันไปทั้งขบวน
เบิ่งเด้อปะลุง อ๋อข้างหลังก็หลายก็ดอก พอมีแล้วก็ ทางบ่าวดาวสาวน้ำแล้วก็พอมีไม่มีลุงเอ้ย
เขาหนาวนะแต่น้ำว่า มันมีเขาหนาวหมูกามา
บ่กล้าคือกันแล้วเนาะ อ๋อ
รถก็หลายนะ
ขบวนเฮานะปะ อ๋อขบวน
เอาไปรถลงมาอีกก็ก็ยังยกล้อ
<laughs> หลายเกิน ทางนี้บ่ลุงเอ้ย อ๋อรถมีแต่รถ มาในงานพุ่นแม่น หลายก็ดอก อ๋อเขาเจ้าสิว่าโอ้ย
ตกใจเด้ว่าไง
ทั้งงานตะอึงทั้งงาน
ยืนทักทายกันเรา
จอดก่อนจอดก่อนว่ะร่วมแถวเขา
ร่วมแถวกันเขาซะก่อน
ขอในผู้บ่เฮ้ย
ได้แล้ว
บอกแล้วเฮ้ยกะแล้ว
เข้าไปเข้าไป
โย่ผู้สารหรอบอก
เรื่อง บ้านน้ำมงเลยนั่งอยู่ในบ้านน้ำมง
บ่เป็นหยังดอกทีมงานเฮาไปจุ่มเขาบ่อนเดียวเลยปะลุงเอ้ย
มาผู้สาวเลย คนสวย
มาคือเลือกเสน่ห์จังหวะนี้
ทีมงานเฮานี่มาเป็นตาตกใจ <laughs> เบิ่งอีกจักหน่อยปลุงเอ้ย จอดรถก่อนปลุง
<laughs> ยกกันมาทั้งขบวน <laughs> คักขนาด <coughs> จนเขาเจ้าอีตกใจพู้นแหล้วได้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ได้ โอ้เพิ่นกำลังสิแห่ต้นบ่วะ อืมได้ได้ เราก็ได้มีโอกาสได้มาส่งซองคือกัน <laughs> ได้ซองหนึ่ง แต่ว่ายังคิดๆอยู่ทั้งหลายบ่อนหาสิกินอาหารรับประทาน <laughs> บาทละสิว่า <laughs> พระเจ้าคือบ่มาน่ะเนาะ
กูอายเหรอนะนี่
ยกกันมาทั้งขบวนแต่ว่าแต่ว่า
ไปครับครับ
ไปกลับบ่มากินต้มไก่อยู่เฮือนดีกว่าบ่
เป็ดอยู่เพื่อนเจ้าคนในบอต้า
เออเขาท่าดี <laughs> ได้
เพื่อนบ่าวต้าผมบ่ได้ยินบ่ว่าบ่
<laughs> ที่ใส่ซองนะบ่ <laughs> เออ
ต้องให้อยู่เด้อ
มากินปิ้งเป็ดเฮือนยอไข่กว่าปะจ๊ะ <laughs> เว้าหยอกซื่อๆดอก หักดอกผู้บ่มีใครมา มาน่ะเนาะคือเจโบผู้เจ้าภาพบ่เห็นเลย เออน่ะ ฮะต้องในย่างไว้พุ่นอีกวะ น้องแคนก็มานำ <coughs> เพิ่นมาได้นะประเทศก็เลยชวนมานำ เจ้าเขาจะตกใจเราจะเห็นทีมงานนี่มา <laughs> ฮู้ว่าแล้วสิไหวบ่น้อ
พี่น้อง
บ่ว่าลุงบ่
ขออนุญาตจีกซองคืนนะจ้า
<laughs>
เคลียร์ค่ะ
คักแล้วคักแล้วเราอ่ะ อืม โอ้รถไฟมางามเด้อสีฟ้า
ไปส่งซองก่อนนะพี่นาง
อ่ะ <laughs> ว่าลุงแห้งได้หลายซอง เขาก็ได้หนึ่งซอง งาน บัติกา ข่าวบุญวางสี ลาเลิกแทนพระ พร้อมสังฆทานพุ่นนะ ไป <laughs> โอ้ย <coughs> ทีมงานนี่มาแต่พอแห้ง <coughs> ผู้สาวบอก อ้า
เดี๋ยวเลย
อ่าของเท ฮ่าฮ่า <laughs> อ้าวบอกขวัญสาวปุยอยู่กันมา
จุ่มใส่กัน
ฮ่า รู้สึกว่า <coughs> คนเน็ตเสร็จตอนนี้ <laughs> ฮ่าฮ่าไม่ยายสอนมากับไผแม่ โอ้ได้ได้ได้ นะ โอ้อึกกระถือกันอยู่รู้สึกว่า ฝนตก ฝนเฮ็ดเสร็จแล้วนะพู ว้า <coughs> อาหารเรายังผ่านมาเลยทีมงานเฮาน่ะ
มีแต่อาหารว่างเนาะตอนนี้
พร้อม เป็ดนี่ประมาณสี่ห้าโตว
ไปกินอาหารว่างไปซะก่อนเด้อ
<laughs> กินน้ำเขาจะทะลักตรงนั้นนะ
อาส่วนเจ้าภาพนะหัวโตได้
โอ้ยหัวแล้วเขาก็บ่นั่งแล้วหัวโต
หัวโตได้เจ้าภาพ
แสงคำในผ้าแบบใหม่แล้วบอก
<laughs>
ฮะ
แสงคำในผ้าแบบใหม่แล้ว
พาใหญ่บ่
เอา
สีขาวเหรอ
เอาวางหันน่ะเป็นสีเหลืองเนาะ อืม น่ะ
ใส่กุ้งกันทำงาน
<coughs> ฝนเห็ดเสร็จแล้วมึงนายผู้ ว้า อ่าอ่าอ่ามาเลย สังฆทานยังได้ได้ได้
ว่าไม่ซ้อน สังฆทานฮะ
ข้าวบุญ
งานยัง
วางศีลาเลิกแทนพระ พร้อมสังฆทาน โอ้
บุญสังฆทาน
บุญสังฆทาน โอ้ แปลว่า
ได้ยินข่าวว่าซื้อรถ
ไผเขา
สบายดีปะลุง
รถเขาเจ้าอันนั้นนั่น
รถไป
รถ
จบเท่าไหร่
เออ โอ้โหยังพันได้กินข้าวเลย ฝนเฮ็ดเสร็จแล้ว หน่อยสบายดีแม่ หน่อยแม่ไก่ แม่เบาไก่เบาต้านับถือเป็นแม่เพราะว่า เขาก็สนิทกันมาแต่ข้าวเบาต้าเฮียนไปเลยแต่ข้าวเฮียนมสามมสี่สนิทกันกับเบาไก่
ฮะเอากินอาหารว่าง
บ่ดาวแปลว่าผลดีปีนี้เขาว่า บุผลทำบุญแล้ว ทางนั้นก็ฮุบก็กระถือปบผล นะฮะ อืม น่
เดี๋ยวพ้นเน็ต
รอถาอาหารแป๊บเดียวน้องดำมาถึงแล้ว
ถ้ากลับมาเนี่ยนะ
หากนมาคือกันบ่อ๋อน้องดำสุดหล่อ บ่ได้เห็นกันแต่เฮิงแล้วหล่อขึ้นนะจ๊ะเนาะ
บ่แม่นแล้ว
ก็ย่องล่อก็บ่ดีใจ
น่
บ่ดีนะเฮาเลย
น่ น่ เอาไปหลักแม่ลูกสาวตอนไหนบาดนี่
โยกก็เฮ็ดเป็น
หากะเอา <laughs> หากะเอากันว่าได้ลูกสาวเลย ข่อยก็สิยอมเลย
เฮ็ดเป็นได้นี่นะ
โอ้นั่นนั่นบ่อืม
อันนี้ลูกผู้เดียวกันได้ใส่
อ่า น่ะ โอ้ยังเอานั่งนั่งพอมี นะเดี๋ยวไอ้ลุงยับไปอีกก็ได้เฮ้ยให้ครูบาครูสาวเขาจะนั่งนำกันน่ะนะ <laughs> คักแล้วคักแล้ว อ่า ในเรื่องในเรื่องขนาดน่ะ อ่า <coughs> เป็นทีมงานไปเลยโอ้ทีมงานบ้านหลังเขียว มาเบิดที่ <laughs> ทางหน้าเขาไอ้ไก่ เจ้าภาพตกใจภาพเลยแล้วพอมานะมาบาทเดียวเด้มาฮุบเดียวเพื่อบเลย <coughs> เจ้าภาพในห้อยอุกอังมโนใน
อาหารกำลังมาพี่น้อง
พอมี โดย
เออ
โดยโดยทั้งนี้ยังบ่มีอาหารเนาะ
ยังอาหารว่างทั้งนี้
มีแต่น้ำเปล่าเฮาอิ่มไปละสองตุกของได้ละ <laughs> น้ำ
อาหารยังว่างทั้งนี้
เอ้า แม่มีน่ะลืมผัวเลยทั้งน่ะได้กินข้าว <laughs> นะ เป็นไงปะแซ่บบ่แซ่บเพิ่นน่ะเพราะว่าจะใกล้เที่ยงแล้วเด้ตอนนี้อ้าวสาวจอยนั่งพิษบ่อนให้น้องดำได้นั่งหัวโต๊ะเฮาบ่นั่งได้หัวโต๊ะอายเด้อ
นั่งแล้วก็บ่ได้แล้ว
<laughs> บ่นั่งได้หัวโต๊ะน่ะ
วิเมตา
ฮะเอาแม่ตาถ้าถ้าเมื่อพร้อมกันแม่นะอืมป้าแม่นมาพร้อมกับลุงมาบ่ขี่กับไอ้ลุงอ่า
ก้อยกุ้งเอ้ย
อ่าถ้าเมื่อพร้อมกันจ้ะนะ <laughs> ปาดอาหารเฮามีหยังเนาะ
อันสมพักกุ้มบ้านนี่
ก้อยกุ้ง แล้วก็
ก้อยกุ้งหมูแล้วก็เห็ดตัวบะบัวเห็ดอีหยังนี่นะ
ส้มผักบัว อืม หนึ่งเฮ็ดหนึ่งเฮ็ดนางฟ้าข้าวต้มตัดอ้าวคักแล้วลุงแหละได้เรื่องได้เรื่อง
พอดีเซ่
จำปาดอกพัก
เออ
ของฟ้าเนี่ยก็มีคือกัน
<laughs> ได้ว้าว
เอาเอาออกครับ
มาเป็นทีมป้า <coughs> เฮา <coughs> มาพร้อมกับลุงตะกี้ก็ว่าผู้แลได้กลับเมื่อจังสิเฮ็ดเล็กเล็กๆน้อยๆเนาะซื้อเค้กมาแล้วว่าซื้อเค้กมาแล้วพอเป็นพิธีแล้วก็ซื้อเป็ดมาแหน่จั่งใดนะนะป้ายังอีกโต๊ะหนึ่งทากินพร้อมกัน <laughs> อ่ามาวันนี้ก็สิได้ขออำลาพาจากแล้วปะลุงอดใจบ่ไหวแล้ว
อยากกินนี่
พอกันคลิปหน้าเด้อปะลุงสบายดีขอบคุณขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมมาตลอด